สบายดี FC บัดทุกคนเนาะวันนี้ข้าพเจ้ามาพวกได้นกกองกอดซ่องโตนอนอยู่ที่นี่เนาะนอนอยู่ถึงนี้เด้อถึงง่าไม้ตัวนี้แล้วข้าพเจ้าหญิงตกอยู่ถึงนี้ซ่องโตเลยญิงตกอยู่ถึงนี้ตัวหนึ่งแต่ว่ามันกิ้งมานี้มันยังพันตายเนาะนเห็นบอกคนนะเอาไปซอกน้ำกันเป็นว่าสเปนเราได้เนาะ ไปติดตาม a บิ่ง2คนมันเลือดอยู่นี่นงบตายเนมันกแล้วมันคือสิบตายมันแล่นนี้นะอกนันูว่าสเป็นได้นะ้าพเจ้ายิงตดอันสด้ติดตามบงเนาะจวบบเนาะ Chụp luôn lò nọ, tụi niềm như này gién nó tụi tuổi nó tụi tụi tuổi ạ, tụi tụi nó ạ, tụi tuổi ạ, tụi งามเลยตัวนี้คือก็อจัดอยู่ในประเภทนุ่งยุงหนูกนก่งยุงกับตัวนี้มันคล้ายๆคือกันแต่ตัวนี้มันน้อยห่างเลยนี่จะเป็นตาแบบนี้เนาะ,นนะห่างนาะห่างยาวๆเลยคันเวลามันเฮาวๆแท่คือนกน่งยุงเลยเนาะอนนเอาสำนีก่อนเ่าไปซอกตโวอยู่ถึงก่นอนเขาเจ้ะยิงซอกโตอยู่บนเดียวกัน,นเนาะซอกบนกับโตอยู่ถึง sao tức tàm đi bước nọ à. tổn ní có bà màn cao mù cao một bài không cháu nhìn đánh nhìn nhìn tổn nưng là cả nó khó xong tổ nó cũng có xong tổ tìm sắp nó đây โอ้เห็นแล้วเนาะตัวนึงอย่นี่นี่ซองตัวตัวนึงตกอยู่นี่ตัวนึงตกอยู่างนี้เนาะโอ้ตัวนี้เปนตัวแม่ตัวนี้ตัวแม่ตัวแม่ข้น หางมันจะตามจะน้อยกว่าตูผู้ตูผู้ตาจะหลากว่านาะนี่ตามันผู้หางตามจะหลายกว่าตัวแม่นนึงตัวแม่มันนี่คนงามคือกันแต่บ่มีตาเนาะตามีแต่น้อเดียวตผู้ผู้กับตแม่เห็นบ่งามเด้องกอดเนาะเเนงกอดจนเอาลหัวนงเาหัวนะอยู่ีน tôi xin mà học tôi rồi tao cũng tôi tao ở tôi hoa hoài thì à tôi tôi đi chào xin rồi tôi tôi ở tôi học hoài thì à đi tu má thì à gì tôi sợ nó cho trên tôi đi học Yeah. các bác cháu nhìn tốt lên nó học về sót làm gì, đáy đáy bộ đáy rồi tốt như này là đấy cái tiên chạy tùy bóng kia là nó nè đa nữa tụi nó, nhà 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 đa nữa, này nhà Đó nhà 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 bỏ nhà เห็นอีกตัวนึงเลยได้หนกคนอหน้ได้เห็นมาอยู่นี้นลยเราขึ้นไปอยู่บนซุ้งยิงหนูขึ้นไปอยู่บนซุ้งยิงหนูซึ่งเป็นเราได้หนู đây rồi đây, đây tụng nghiêm luôn, nghiêm luôn, đây xong

Để chạy cho nó xinh là đã chạy ít cho nó. Nè, Rồi nó lên cho nó xinh Nó hóng đen Rồi này nè 2 tô 3 tô 4 tô 5 tô 6 tô 7 8 9 10 11 12 สามสิบสี่สิบสี่ตัวเนาะได้กระ้อกสิบสี่ตัวมือซ้ายนี่นะเด้อในพานบนชัวมช่อจ้ากันนุกโคสามตัวเนาะได้หนุกโคสามตัวเด้อ ปลาคนนกคนอันนี้ะเลยเนาะไกล่ปลาแดะไก่คั่วไก่ฟ้าแดะนกมุมเด้อนี่นะคน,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 นแทะเป็นต้นเลย <c oughs> นี่เขาเนาะกำลังอบโตเงี้ยนกิน ถ้าเราหาเขากินนมกันเด้อพี่น้องเด้อเอาสิไปเอาเงี้ยนอีกกับลิงตัวนึงมายางอีกเนาะขอซ้ำตัวขอซ้ำในผ่านกำลังเอามาถ้าบึงมันกันเนาะเสียเอาย่งออกมาเนาะ กระหอกบลูไลบุนเลอร์หนาๆเนี่ยตัวนี้เป็นไก่ฟ้าเนาะเหมือนไก่ป่าว่ะไก่ป่าตัวนี้ไก่ป่าตัวนี้ไก่ป่าเด้อทรงนี้คือตีงคือข้างด้วยตอนน้ำเด้งเลยน้ำมันมันๆเลยอันนี้ตีตนมันเนาะเอาไปอบกินบ้านไก่ฟ้าตัวนี้นะเบิ่งหัวมันแดงเ เป็นต e ัดแซวตัวนี้นี้ก็เปไก่ฟ้าคือกันได้ไก่ฟ้าสตัวเนาะโอเด้อบึงนะเดือตัวนี้ยังไก่ฟ้าตัวอ่อนมุ่นบัดสโดใส่ลูกอัดเนปืนลูกอัดบึกันเด้อนกคอตัวนึงเด้อคอนี่นะ nó bên đó khoai cừu này, nhìn cái, cái, cái khoai đây, ở cái con cỏ, có nó, no con cái... <laughs> mình... à, nó cung cỏ, nung mồm ní mùm ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เด้อกด Subscribe ฮะเด้อคันคันผู้ใดกดแล้วมื้อหน้าพามาอือมื้อหน้าพามากินฟรีเลยมื้อนั้นน่ะมื้อคัวกินเป็นพเลี้ยงให้เลยเนาะแล้วข้าพเจ้าสิเป็นผูล่ากินเด้อบไโอ้ลูกคอเด้เนาะงเตุงเงินน่ะเงินเนาะมันสุดเลย บักมันเด้อกินตามเด้อบนหนึงสปริงกินเด้อหัวตุ้งเงี้ยนยโอ้คัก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 มานอนได้ซ่องคืนเด้อนี่นะได้สำนีเนาะ